กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยละกันครับผม โอ้พี่น้อง จำกันได้ไหมนี่ ตั้งแต่ บี วี ต้นแบบใบละหมื่น มาวันนี้ ความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยนะ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านที่เคยใช้ ตู้ ยู อะคูสติกด้วยละกันครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ น้องชายรูปหล่อช่างนัดนะครับ มาดูโรงงานกันตั้งแต่สมัยที่ตรงนี้ยังเป็นกองฟางอยู่เลย สมัยที่ยังไม่มี ซี เอ็น ซี นะเมื่อก่อน โอ้ออเดอร์ครับผม นู่นเจ้าตัวตื่นแล้ว สวัสดีครับผม โอ้ จากที่ตรงนี้เคยเป็นกองฟาง
กองฟางเป็นเป็นโรงฟางเก่า
<laughs> เออ
ตั้งแต่คลิปแรกเนาะ
เออ
ใครเคยฟัง
ใบละหมื่น
ใบละหมื่น
เออน่า
นี่กองฟาง
ก็ถือว่าคุ้มนะ กับการลงทุนครั้งนั้น
คุ้มมากครับ
มา
คุ้มกับการโดนด่า
<laughs> เมียเมียงอนไปกี่เดือนนะตอนนั้น
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลย
เดือนหนึ่งไม่คุยกันเดือนหนึ่งเลย
เงิน
ใช้ใช้เงินเขาหมด
เงินเงินเฉพาะตู้ต้นแบบนี่หมื่นหนึ่งเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ในเครื่องมือเครื่องอะไรก็หมดไปห้าหมื่นแล้ว
<laughs> เงินเก็บเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เงินเก็บเลยเหลือติดตัวไม่กี่ไม่กี่พัน
เหลือเท่าไหร่เอาเหลือเท่าไหร่ตอนนั้นคือแบบก้อนก้อนที่เอาลงทุน
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนแรกก็เหลือห้าพัน
อืม
แล้วซื้อมันไม่พอ มันทำไม่ได้ก็เหลือ มาซื้อเครื่องมือเพิ่มก็เหลือห้าร้อย
ห้าหมื่น
ใช่ครับ
เฉพาะต้นแบบนี้หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็เครื่องมือ
แล้วก็อุปกรณ์อีก
อ่า เครื่องมือตอนแรกเราเก็บไว้เหลือห้าพันเนาะว่าเอาไว้ใช้สอย ตอนนี้มาซื้อเพิ่มอีกก็เหลือ
ถามหน่อย แรงจูงใจแล้วก็แรงบันดาลใจทำไมถึงกล้าลงทุนครั้งนั้น อยากรู้จริงๆเลยไปอ่านไปเจออะไรมาจากไหน
เราก็ ใช้ ใช้ตู้ไปฟังเขาถ่ายรูปอะไรมันมาเยอะเราฟังเสียงเราก็อยากได้เสียงที่เราฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมันโอเคสำหรับเราอะ
อืม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำขายหรอกตอนแรกทำใช้เอง
เออ เออ
ทำใช้เองออกงาน ทีนี้ พอ พี่ดำ พี่ดำมามาฟังแกก็แนะนำว่าลองทำขายดู
อืม อืม
ลองทำขายดูว่าเสียงมันมันพอได้
ครับ
ครับ ตอนนั้นก็ยัง ประกอบมือเนาะตัดมือตัดอะไรครับ
เออเห็นเลย
ครับ ก็
ยังแหว่งอยู่เลยอะตอนนั้นอะ
ใช่
<laughs>
พอได้ทำขายแล้วมีเจ้าหนึ่งเขามาสั่งโอ้โหสี่ใบโคตรดีใจอะ
เออ
ดีใจมากเลยตอนนั้นขายได้สี่ใบ
ดีใจเลยใช่ไหมโอ้อาจารย์ท่านไหนเนาะนี่มามา
อยู่
คอมเมนต์ให้หน่อย
อยู่ศรีสะเกษ
ครับ
อำเภออำเภออะไรสักอย่างนี่แหละที่ศรีสะเกษครับ
อืม
ที่ส่งหลังจากนั้นมาก็
คือแบบ
ไปลงร้านกิติ
ครับ
พอลงร้านกิติปุ๊บ แล้วผลตอบรับมันดี
เออ
แล้วก็ถล่มทลายเลย
ก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ครับพัฒนามาเรื่อยๆครับ
แต่ก็ยอมรับนะว่าตอนแรกก็คือตัดก็ยังแหว่งกันอยู่เลย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ยอมรับเลย
ถ้าถ้าถ้า
<laughs> เห็นกันเลยตอนที่เราถ่ายกันตอนนั้น
ถ้าไม่เห็นถ้าเอางานล็อตแรกมามามาเทียบกับล็อตนี้ก็ <laughs> ผมก็อายตัวเองเหมือนกัน
เออ นะ แต่ก็ขอบคุณนะที
<laughs> ใช่ครั่บ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เอาไป
ที่สนับสนุนกันตลอดเนาะ
เออ นะครับ พอมาทุกวันนี้ก็ผ่านไปกี่เดือนกี่ปีแล้วนี่
ครับ ปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือน
ใช่ครับ
จากกองฟางจนมาเป็น
เป็น
โกดังสวยแล้ว อ๋อ ซี เอ็น ซี ไม่ใช่ตัวนี้นะ รอบที่แล้ว มาใหม่วะเนี่ย
อันนี้ลงเพิ่มครับ
อืม
อันนี้ลงเพิ่มจะได้เดือนหนึ่งก็แหละ
ครับ
ตัวเก่าจะเป็นตัวนู้น
อ๋อ
ตัวเก่าเป็นปลดระวางปลดระวางตัดไม้แล้วไปเป็นตัดป้ายชื่อ organize แทน
โอ้ ตัวนี้คือ รับงานด้วย
ใช่ครับ
มาคุยตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวตู้ค่อยว่ากัน ตัวนี้เป็นอะไรยังไง
อ่า ตัวนี้ผมจะรับงานเป็นเป็นตัดป้ายชื่อ organize
อืม
ครับ ตัดชื่องานแต่งงานบวชอะไรผมรับตัดหมดครับ
ก็คือ โอ้ ลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้
ใช่หรือให้ผมออกแบบให้ก็ได้
จะให้ออกแบบให้ก็ได้
ใช่ครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหม ราคาแพงไหม
ก็ตัวอย่างไม่แพงครับผมชุดหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยแล้วแต่ขนาดประมาณนี้แต่ไม่เกินสี่ร้อย
อืมเดี๋ยวนะที่บอกว่าสามร้อยนี่ก็คือใช่ป้ายที่เขาติดตามงานแต่งไหม
อ่าที่ที่พวกพี่ๆไปงานแต่งอ่ะมันจะมีฉากอ่ะเราจะเป็นป้ายชื่อเขาอ่ะ
อ๋อ แล้วบางทีก็ไปพ่นสี
อ่าใช่ครับ
บางทีก็ใส่เป็นฉากเขียวของเราไปเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
โอ้ นี่ตัวหนังสือสวยมากเลย
สวยสวยครับ
อ๋อ ชื่อ ชื่อแต่ละ อ่า ตามงานที่เป็นจุดๆนี่คือจุดละสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อ่าใช่ครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ดูนี่ก็ได้
โอ
เนี่ยอันนี้คือชื่อที่ผมตัดเอง
้
เนี่ยใส่กับฉาบเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
อันนี้คือชื่อที่ผมตัดเลย เนี่ย
ก็เอาจุดละสามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ส่งได้ไหม สมมุติถ้าแบบพี่น้องเราดูอยู่
ส่งส่งได้ครับ ส่งได้สั่งมาส่งได้เลย
หรืออย่างเช่นร้านกาแฟนะ ได้นะ
ใช่ครับ
สมมุติอันเนี้ยติดอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปติดใช่ไหม โอ
อ่าใช่ร้านกาแฟก็จะเป็นแนะนำพวกเป็นไอ้แผ่นสีขาวๆอ่ะพาสวูดอ่ะ
้ ก็เดี๋ยว
มันจะทนแดดทนฝน
เออ ตัวนั้นก็อีกราคาหนึ่ง
อ่าครับ ใช่ครับ ตอนนั้นอีกราคาหนึ่ง
โอ้พี่น้องนี่ดีเลยนะ สำหรับท่านใดที่อาจจะมี ร้านเป็นของตัวเอง หรืออาจจะทำธุรกิจอะไรอยู่ แล้วก็แบบมีฉากมีออฟฟิศสวยๆ
ครับ
อยากให้ช่างนัดออกแบบตัวหนังสือโลโก้อย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
เอาไปติด แต่ก็ รับตัดจะมีอะไรบ้างนะ สมาร์ทวูดเขาเรียกอะไรนะ
นี่สมาร์ทวูดแผ่นขาวๆอ่ะที่มันทนแดดทนฝนนะครับ
เออ อันนั้นก็จะทน
อ่าตัวนี้มัน มันไม่แนะนำครับตัวนี้มันใช้สำหรับพวกงาน organize ที่เขาทำคืนเดียวสองคืนแล้วเขาทิ้งเลย
อืม แต่ถ้าตัวนี้ถ้าว่าไปใช้ในห้องแอร์หรือว่าจะเป็นห้องที่ไม่มีความชื้น ก็ติดได้นะ
ครับถ้าถามติดได้ไหมมันมันพอได้ครับแต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดี
แต่ทนเนี่ยเรา
แต่เรื่องทนทนอยู่แล้วครับเพราะเป็นไม้ไม้ไม้
เออ
เอ็ม ดี เอฟ
โอ้ นี่ แล้วก็ถ้าใครชอบสไตล์ที่เป็นไม้แบบนี้ อืมนะครับเอาแล้วเว้ยอีกหนึ่งธุรกิจไม่คุยเรื่องตู้แล้วตอนนี้
<laughs>
สามร้อยห้าสิบไม่แพงนะพี่น้อง
ใช่ครับ
เนี่ยครับ อืมได้เลยนะ
ตัวอย่างมันเขามาเอาไปเมื่อเช้าห้าไป
โอ้ ก็คือช่วงนี้งานแต่งก็แน่นเลย
แน่นเลยครับ แน่นเลยแยกกันเลยตัดพร้อมกันเลย
อ๋อแต่ตัวนี้ก็คือลงโปรแกรมทีเดียวก็ปรวดเลย
อ่าใช่ครับตัดทีเดียวห้าป้ายเลย
อ่ะสมมุติพี่น้องเราอยู่แถวนี้จัดงาน organize ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานตามห้างอะไรต่างๆกี่นาทีกี่ชั่วโมงเสร็จ ด่วนๆแล้วเอ้า
ถ้าถ้าถ้าด่วนเลยนะครับถ้าด่วนเลยก็มานั่งรอ
ไม่ต้องออกแบบ
นั่งนั่งรอเลย
นั่งรอเลย
ใช่ครับมา
ยิ่งถ้ามีแบบมานี่ชอบเลย
ใช่ครับมานั่งนั่งออกแบบก็สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็ตัดเครื่องตัด
เออ
เอาง่ายๆคือป้ายหนึ่งไม่ไม่เกินยี่สิบนาทีเสร็จ
เสร็จแล้ว
ครับนั่งรอเลยถ้าถ้าด่วนนะใช่ครับ
โอ้นะครับแต่ถ้าว่าพี่น้องที่อยู่ไกลแพ็คจัดส่งให้ได้ไหม
จะส่งได้ครับแพ็คจะส่งได้
อืม มาหาช่างนัดได้ที่ไหนนะแถวนี้เลยบ้านไรนี่พวกเรา
เอ่อบ้านค้อตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อืม ไปเดี๋ยวเขาจะลืมอยู่อะคูสติกเข้าเรื่องเราดีกว่าตัวนี้ อายุการใช้งานนานหรือยัง
ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งเอามาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
อืมนี่ครับผมก็ ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยนะที่สนับสนุนเข้ามานะครับพอสนับสนุนเข้ามามียอดมีออเดอร์เข้ามาก็จะมีทุนในการที่สั่งเครื่องมือเข้ามา
ใช่ครับอันนี้
โอ้อันนี้ไม้
ไม้สั่งมาเมื่อก่อนสั่งมาทีละยี่สิบทุกวันนี้ก็รถหกล้อมาเลย
ถ้ามีพี่น้องเขาสนใจนี่เราบอกเราแจ้งพิกัดได้ไหมเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัวนี้หวงไหมหรือว่ายังไง
ตัวนี้ซีรินเฟอร์ครับ
สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับ
โอ้
ทักหาเลยครับ
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้ครับอันนี้ผมผมก็ผ่อนเหมือนกันเนี่ย
โอ้ วางดาวแพงไหมแบบนี้
วางดาวประมาณสี่ห้าหมื่น
โอ้สบายเลย
ใช่ครับวางดาวสี่ห้าหมื่นแล้วแต่แล้วแต่คุยกันกับเขา
เออเอามาตอนนี้ ในภายใต้ชื่อแบรนด์อะคูสติกผลิตอะไรบ้างตอนนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ ตู้เหมือนเดิม บี วี
บี วี
บี วี สูตรเดียวครับ
นี่เลย
ก็จะมียี่สิบเอ็ดนิ้วมาเพิ่ม
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โป๊อะไรนี่ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยคนอื่นเขาโป๊ขาวๆไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นสีโป๊รถยนต์ครับ
ฮะ
สีโป๊รถยนต์ มันจะแข็งกว่า
เออเอาทำไมถึงเรียกเอาโป๊รถยนต์อ่ะ
เอ่อผมเคยใช้โป๊ขาว
อืม
แล้วทีนี้เวลาขัดมันมันมันร่อน สำหรับผมนะสำหรับผมนะครับมันร่อน
อ๋อ แล้วตัวเนี้ย ที่เปลี่ยนมาแล้วใช้โป๊ตัวเนี้ยมันดียังไง
มันมันเวลาขัดอ่ะมันจะเนียนไปเลยเหมือนเหมือนโป๊รถยนต์มันมันมันทนมันแข็ง
แข็งไหม
แล้วเวลาขัดไปเวลาพ่นสีมันไม่ร่อนนะครับ มันจะแข็ง
อย่าบอกนะว่าตู้เราผุแล้วไอ้นี่ยังไม่พังเลยไอ้ตู้โป๊อะ <laughs> แข็งแรงกว่าไม้อีก
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพอดีไปไปเล่นกับโรงงาน Infinity บ่อยเราก็ไปดูงานไปดูงานเข้ามาครับ
อ๋อ อันนี้คือได้สูตรจาก Infinity มา
ใช่ครับไปดูงานเข้ามา
โอ้ โหตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ อยู่อะคูสติกทุกใบ ได้เป็นสีโป๊รถยนต์ให้เลย
ครับ
อืมยิงน็อตเหมือนเดิม
น็อตเหมือนเดิมครับเนี่ย น็อต
รับประกันแตกไหมตู้
ใช้ไปนานๆมันแตกอยู่แล้วครับมันผุอ่ะแต่แต่ตอนนี้มันไม่แตกหรอก
อ๋อเออเออ ถ้าเรื่องผุเนี่ยไม่รับประกันอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้เรื่องผมไม่รับประกันแต่ถ้าถามว่าใช้แตกไหมไม่ไม่แตกหรอกครับน็อตยิงเยอะ
เอออายุแก อ่า ประเภทที่แบบเคยเห็นตามคลิปไงที่เปิดเปิดไปแล้ว
เนี่ยครับ
ไอไอเห็นไหม
ใช่ครับ
ไอตู้แยกอะ ไม่มีแน่นอนของเรา
<laughs> ไม่มีไม่มีครับ
เอ
ไม่มีแน่นอนครับ
อ
น็อตยิงเยอะ
มีตัดมือตรงไหนบ้างนี่
ตัดมือตัดแค่องศาครับ พวกนี้เป็นตัดเครื่องหมดเลย
อืม
ตัดแค่องศาเฉียงมัน
โอ้แบบนี้ช่างก็ผิวปากเลยสิประกอบ
นะครับใช้เครื่องตัดองศา
โอ้อันนี้คือในส่วนของที่มันเป็นสี่สิบห้า
ใช่ครับสี่ห้าองศา
หวงสูตรไหมเนี่ย ดูได้ไหม
ดูได้ครับดูได้ครับ
อ๋อแต่คงจะไม่เอาตลับเมตรแทงหรอก <laughs> นี่นี่นี่อันนี้จำได้เลยเนาะสมัยที่เรามาถ่ายแรกๆตอนที่ยังใช้เครื่องมือแบบ
ใช่ครับ
เนี่ยตัดยากมาก
ใช่โอ้โหตัวนี้แบบทุกวันนี้
เออ
ซี เอ็น ซี จบเลย
สบายเลย
ครับนี่ก็จะใช้
เหมือนได้ลูกน้องเพิ่มมาอีก
รถถังขัดอีกรอบขัดหน้าอีกรอบ
เออฮะรายละเอียดก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกครับพี่น้องนะครับเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามของยูอะคูสติกตอนนี้ก็ได้เห็นตามสนามหลายสนามเลย
ครับ อ่าใช่ครับ
ปีที่แล้วก็โลดแล่นไปจังหวัดไหนไกลสุด
นครสวรรค์ครับ
โอ้
เจ็ดร้อยแปดร้อยโลไปนครสวรรค์
เออฮะก็ คงจะไม่มาพูดในส่วนของสรรพคุณอะไรเยอะแยะนะครับก็คงจะได้เห็นได้ฟังกันแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ก็มาดูความเคลื่อนไหวนะครับตามยุคตามสมัยเทคโนโลยี นะครับในการผลิตมันก็ต้อง มันจะมีเครื่องมือใหม่ๆมาช่วยให้เราทุ่นแรงเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนตัด
อันนั้น
อันนี้ก็เหมือนเหมือนตัดองศาเมื่อก่อนก็ใช้โต๊ะเนาะกว่าจะตั้งองศาได้แต่ทุกวันนี้มันมีองศาบอกเป๊ะๆหมดเลย
คืออะไร อืม ขอให้มีเงินนะครับเครื่องมือ
ครับ
จะเอาแบบไหนได้หมด
องศาเป๊ะหมด
อ๋อแปลว่ามีเครื่องตัวนี้ที่ไว้ตัดองศา นอกนั้นก็เจ้า ซี เอ็น ซีล่ำคนเดียวเลย
ใช่นี่นี่แหละคืองานมืออย่างเดียว
นี่คืองานมืออย่างเดียว
คือตัดองศา
ครับ
ครับ
อ่ะดูตรงนู้นหน่อย
ครับ
นี่ธรรมดาที่ไหนครับผมนี่คนคนได้รถแรกนี่งอนเลยนะผมไม่มีโลโก้แบบนี้เลย
นี่ฝาหลัง
<laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวโป๊เดี๋ยวขัดให้
ใช่ครับ ใช่นี่พ่นพ่นข้างไว้
โอ้ฝาหลังก็จะเป็น
ใช่ครับ กับ ซี เอ็น ซี ชื่อโลโก้
กัดซี เอ็น ซี ชื่อของเรา
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นกราฟนิดนึง
อ่าใช่ครับ
เออออกแบบได้สวยด้วยพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ขาด้านบน
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ตัวที่เป็นตะแกรงฉีกไหม
ตัวตะแกรงฉีกครับ
โอ้ตัวที่ขายดีของร้านกิติแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่อันนี้ส่งส่งจังหวัดตรัง
โอ้
สิบสองใบ
กิ ปาดไปตรังเลย
ใช่ครับ
ราคากันหน่อยมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวมือจับ
มือจับไม้ตะแกรงฉีก
ไม้ ตะแกรงฉีก
สามพันสองร้อยบาท
สามพันสอง
ใช่ครับสามพันสองร้อยบาท
อันนี้คือรับเองนะ
รับเองถ้าส่งก็ ถ้าส่งก็ใบละห้าร้อย แต่ถ้าเป็น เอ็น เอ็น พี ต่างจังหวัดตอนนี้มันขึ้นเป็นหกร้อยแล้วแต่ก็ยังยังห้าร้อยเหมือนเดิมผมเก็บห้าร้อยเหมือนเดิม
อืม แต่ถ้าพี่น้องสู้มารับเองได้ก็ได้นะตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท
อ่าใช่ครับ
ตัวท็อปสุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
ท็อปสุดสี่พันสองร้อยบาทครับ
สี่พันสองร้อย
ใช่ครับเป็นตะแกรงปั๊มมือจับเหล็ก
น้ำเสียงก็ไม่พูดดีกว่า
อ่าครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องเราน่าจะ ได้ชมกันแล้วแหละเพราะว่า ปีเมื่อกี้รู้สึกว่าจะพยายามเดิน demo ให้พี่น้องได้
ได้ได้ฟังกันครับ
สัมผัส นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้สัมผัสก็มีพี่น้องเราซื้อไปใช้งานก็น่าจะเยอะแล้วนะ
ใช่ ก็จะมี
ได้นับยอดไหม
ยอดปีที่แล้วประมาณพันพันต้นๆนะครับ พันต้นๆนะจำไม่ได้ พันพัน
ตั้งเป้าตอนแรกที่เริ่มทำว่าจะได้เยอะขนาดนี้ไหมสองร้อยใบ
สองร้อยใบ ใช่
นี่ก็ภูมิใจแล้ว อันนี้คือแบบโอ้โห สุดจริง
ตอนนี้ ตอนนี้ไอปีนี้ว่าตั้งเป้าไว้ก็ก็ไม่เกินห้าร้อยใบ แต่
เกินยัง
แต่สองเดือนมันซัดไปห้าร้อย
นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือถ้าว่าเราผลิตอะไรออกมาแล้ว ผลงานเรานะครับ โดดเด่น ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการตลาดอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวคนที่ใช้ เพราะว่าหนึ่งทีมงานต้องจำเลยนะว่าหนึ่งทีมงานเล่นเครื่องเสียงอ่ะเขาจะมีพรรคมีพวก เดี๋ยวเขาจะบอกต่อๆกันเองนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณแทนด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
ปากต่อปากนะครับ คิวเป็นยังไงบ้างตอนนี้ถ้าใครจะสั่ง
คือตอนนี้สงกรานต์ไม่ทันแล้วครับ เพราะสงกรานต์ออเดอร์ค้างส่งอยู่ประมาณร้อยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบใบอะ
โอ้
ครับ
นะเอาตอนนี้ก็คือสองเดือนเนี้ยก็คืออะญะแล้ว
ใช่ครับ ถ้าสั่งอีกทีตอนนี้ก็ได้ไปปลายเดือนเมษาปลายเดือนเมษาแน่นอนครับ
อันนี้คือผลิตจนเครื่องจะควันออกแล้ว
ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน ตัดผมเพิ่งพักเมื่อกี้นี่เครื่องนี้
ไม่ใช่อะไรหรอกพักให้ผมถ่ายคลิป
ครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องเออเอาดีใจแทนด้วยครับก็ถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งกันนี่แหละทีมงานกันเออนะฮะวันแรกที่มาถ่ายมาช่วยให้พี่น้องได้เห็นผลงานก็ยังคุยกันเล่นๆเลยว่าพี่เราจะไปได้ไกลกันขนาดไหนฝีมือเราจะประมาณนั้นประมาณนี้
จริงครับ อันนี้พูดจริง
ก็ยังสู้กันโอ้เห็นตอนแรกพูดคุยถึงตู้ต้นแบบแล้วก็ตอนที่เครื่องมือเราตัดตอนแรกก็ต้องเข้าใจนะครับตัดมือเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบลำบากมาก
ใช่
และช่างนัดนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นช่างไม้มาโดยตรงด้วยถือว่าลองผิดลองถูกเลย
โอ้ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ
ใจสู้จริงๆ
ลองผิดลองถูกมาเยอะ เยอะเยอะมากครับ แล้วก็มีพี่ๆคอยบอกคอยสอนว่าอันนั้นดี อันนั้นไม่ดี
อืมนะครับผม
แล้ว คือบอกให้แก้ไขนะเอาง่ายๆแต่เราก็รับฟังมาเรื่อยเราแก้มาเรื่อยครับ
โอ้ดีมากครับดีมากครับนี่แหละครับน้ำที่มันไม่เต็มแก้วครับผมมันดีอย่างนี้แหละครับมีใครบอกตรงไหนก็พร้อมที่จะน้อมรับทุกคำติชมแต่ก็เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะสมบูรณ์ที่สุดก็ยังพร้อมที่จะพัฒนาไปอีก
อ่าใช่ครับ พัฒนาไปอีกครับ ยังยังมี
เสียงพอใจหรือยัง
เสียงเรื่องเสียงผมพอใจแล้วครับแต่ว่า
ไม่ขยับนะ
ไม่ไม่ขยับแน่นอนครับ
ไม่ขยับแล้วก็คือ
ตอน
บี วี บล็อกนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสิบแปดนิ้ว
ใช่ แล้วก็มีบล็อกตัวใหม่มาเขาเอาไปเมื่อเช้าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว เสียดายไม่ได้ฟังเสียง
อ๋อ อันนั้นก็เป็นยี่สิบเอ็ดก็ต่างหากไป
อ่าใช่ครับ
แต่สิบแปดตอนนี้ก็คือจากที่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นแนวเสียงนี้เลย
อ่าใช่ครับใช่
ไม่มีการขยับแล้ว
ใช่ไม่ขยับแล้ว
ห้องได้ตามที่เราต้องการ
คือเสียงนี้เลย
ห้าหมื่นเหลือห้าร้อยคุ้มแล้ว
เสียงไม่มีแก้ไขแล้วครับ
<laughs> โอ้นะฮะก็อาจจะแก้ไขก็ลองดูแล้วกันว่าจะมีอะไรใหม่ๆในส่วนของอาจจะเป็นพวกมือจับไม้มือจับเหล็ก
ใช่ครับ
ก็ต้องดูเนาะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆจะมีอะไรมาใหม่
อนาคตอนาคตอาจจะไม่แน่อาจจะมือจับไม้ จะเปลี่ยนเป็นมือจับเหล็กทั้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนแค่ตะแกรงปั๊มเป็นตะแกรงฉีกแบบนี้ครับ
อ๋อเพราะว่าตัวอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอก
ใช่ครับ ต่างกันร้อยสองร้อยครับ
เนาะ แต่ความสวยเนี่ยมันจะดูดีโอ้แต่ออกแบบได้สวยนะ
ครับ
เนี่ยมารถเนี่ยเนี่ยพี่น้องชอบเลยนะถือว่าคอนเซปต์ออกแบบนานไหมเนี่ยตัวหนังสือกับการวางที่เป็นเป็นกราฟตัวเนี้ย
ถามว่าออกแบบนานไหมประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็
ใช้บล็อกเดียวเลย
ใช้บล็อกเดียวเลยครับเสียเสียไม้ไปห้าแผ่น
อ๋อ เอาทำไมเสียมาอีกแล้ว
เราเราตัด เราตัดแล้วบางทีมันเล็กไป มันมันดูในคอมเนาะพี่น้อย
อ๋อ
มันดูในคอมมันดูยาก
เออ
แล้วผมยอมเสียไม้เลย ตัด
โอ้นะฮะการลงทุนของยูอะคูสติกนี้ไม่มีอะไรที่ว่าจะไม่เสียตังค์
ตัดเซาะดู ตัวนี้แก้ตัวนี้แก้เยอะ ตัวเล็กเนี่ยแก้เยอะ
อืมเนี่ยครับ
มันจะเป็น made made in สตึกบุรีรัมย์ไทยแลนด์
อืมสตึกนี้ก็คืออำเภอ
ตรงตัวเลย ใช่ครับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นี่คือจังหวัดนะครับ
ไทยแลนด์ก็ประเทศ
เออยูอะคูสติกเออเอาไม่มีอะไรแล้วครับพี่น้องแค่ได้พาพี่น้องมาชมผลงานก็หลายช่องนะ
มาครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น demo ไม่ว่าจะเป็นช่องของช่างนัดหรือว่าพี่ดำนะครับอัปเดตอย่างผมนี่ก็มีโอกาสก็จะมานี้แหละอาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดเยอะ
ครับ อ่าใช่ครับ ครับ อยากครับ
ก็ถือว่าพามาชมนะครับการเจริญเติบโตของช่างนัดสุดยอดจริงๆนะครับผม
ครับ
ยังจำได้เลยใบละหมื่น
จำลงฟางครับเมื่อก่อน
<laughs>
ตรงนี้เป็นหญ้าอยู่เลย
เออเอามีอะไรให้ดูอีกไหม
ก็ประมาณนี้แหละครับ
โปรเจกต์เสียงกลางเป็นไงบ้าง
อัปเดต เสียงกลางเสียงกลางเป็นอยู่หน้าบ้านเนี่ยตรงใบหนึ่งเอาไว้ใบหนึ่ง
ไหน
มีลูก
หน้าขาวนี่เหรอ
ไม่ไม่ครับนี่ลูกค้าเอามาทำ network
อ๋อ โอ้อันนี้ก็ทำให้เปิด
ตัวนี้ลูกค้าฝากทำ network
อ้าวมีร้านซ่อมรถด้วย
ตามรถน้องครับ
โอ้โอ้นี่ของของเราเลย
ใช่ครับ นี่เป็นหนึ่งหนึ่ง
เฮีย โอ้ ยู ที หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นผมใช้งานเอง
ตัวนี้จะเป็นชุดแขวนโรงงาน
แล้ว ตัวนี้เป็นตัว ชุดแขวนโรงงาน
ตะแกรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊ม
โอ้โซ่ด้านข้างด้วย
ใช่ครับปากดอท
แล้วก็มือจับเหล็กชุดแขวนสามจุดมีลูกปืนให้
ใช่ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวขายดีเลย
อ่า
ตัวใบเปล่า ตู้เปล่าใบละสามพันสาม
สามพันสาม
เนี่ยรวมตัวนี้ด้วย
ลูกปืนให้อีก
ใช่ครับ
ชุดแขวนครบเลย
ใช่ครับครบ
ชุดแขวนจะเป็นตัวชักออกเลยเด้อพี่น้องไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเสียบที่หลัง
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้แหลม
แหลมตัวนี้เป็นทำปากดอทดอทสิบนิ้ว
ตัด
แหลมแหลม
พอยซอสบ่
เอ่อปากดอท
เป็นแบบไหนอ่ะหรือว่าลายเล
ไม่มีเดี๋ยว
ไม่รู้เรียกไม่ถูกอ่ะปากดอดเป็นแบบไหนให้ผมดูหน่อย
เป็นปากแรงนี่พี่เป็นปากดอทเขาเรียกว่าปากดอท
อ๋อปากดอดมันเป็นจังไดอีกเนาะนี่ขอเบิ่งแน่อ๋อ ไม่ใช่ลายอาเล่ใช่ไหม
ครับเป็นปากดอท
โอ้
อันนี้ผมไว้ทดสอบ
ตัวนี้คือต้องเป็นบล็อกแบบนี้เลยไหมหรือว่าลูกค้าสั่งแหลมต่างหากได้
แหลมอ่ะใส่ใส่ห้าหนึ่งศูนย์ได้พวก ดับเบิลยู อาร์ พวกอะไรเนี่ยแหลมอ่ะใส่ได้ครับแต่ว่าปากแหลมมันต้องใส่ตัวนี้
อืม
เนี่ย
ก็คือบล็อกนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับผมทำบล็อกนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อไม่ทำตัวอื่น
ไม่ได้ทำบล็อกแหลมอื่น
โอ้ครับอันนี้
แต่ว่าไม่ปลายปีก็ปีหน้าจะทำเป็นราคาที่ต่ำลงกว่านี้ครับเพื่อให้ลูกค้าจับต้องได้
ทำไมอ่ะ แล้วจะต้อง
เป็นทำเป็นปากปากแปดคูณแปด
เอาแล้วพวกตะแกรงพวกอะไรอ่ะ
เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ตู้ตู้เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยแต่แต่เปลี่ยนที่ปากเพราะปากที่มันแพงไง
เดี๋ยวนะอ่าที่ ที่ที่ที่อาจารย์บอกว่าใบละเท่าไหร่นะ
สามถ้าถ้าตู้เปล่าอ่ะสามพันสาม
ได้ปากด้วยไหม
ไม่ไม่ถ้าถ้ารวมปากมันสี่พันสอง
อ๋อ
เพราะปากนี้มันแพง
ครับ
ครับแล้วก็จะทำสเปคลดลงอีกนิดนึง
อ๋อมันก็เลยว่า มันก็เลยว่าเดี๋ยวจะออกแบบให้
ให้ใส่ปากตัวอื่นได้
ให้ มันจะได้ถูกลง
อ่าครับ
ยิ่งจะใส่พอยซอสได้นี่ก็คือ สองร้อยเองสามร้อยเนาะเห็นร้านเขาขายกัน
ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละ
อ๋อเอออะเดี๋ยวปีหน้าแล้วกัน
ครับ
ปีนี้ไม่ไม่ทันแล้วบ่
ปีนี้ไม่ไม่ทันเอาตู้เบสก่อน
<laughs> ไหนพี่ขอดูข้างหลังหน่อย
<laughs> ข้างหลังได้ครับ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาลูกปืนออกข้างหนึ่ง สวยเลยนะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันมันใช้งานแล้ว
นี่
โอ้แบบนี้เลย
ด้านหลังครับ
สวยงาม
ครับ
ชุดนี้ก็คือมีเพจให้ชุดแขวนให้ลูกปืนให้
ครบครับ
สามพันสองร้อยบาท
ใช่ครับไอ้สามพันสาม
เออสามพันสาม
ใช่ครับ
แต่ถ้าว่าอยาก ให้ช่างนัดจัดแบบพร้อมดังสามารถจูนได้ไหม
ใช่ครับผมจูนแล้วก็ network ทำเองด้วยเรามี
นี่
network
โอ้มี network อีก
ใช่
โอ้ฮะมาพี่น้องดูก่อน network อยู่ไหน
แฟนผมเอากล่องไว้ไหนเนาะเนี่ย
เจอไหมอ่ะไม่เจอเดี๋ยววันหลังก็ได้
เอ้
นะครับ เอามีวอยด้วย <laughs> รับส้มด้วยบ่
ไว้ไว้เอาเอาไว้อันนี้สเปรย์ให้ลูกค้าครับ
อ๋อเอา
นี่เป็น network ที่ผมทำเอง
โน่ยูอะคูสติกมารอบนี้มี network แล้ว
นี่คือ นี่คืออะไรมัน
อันนี้ไว้ตัดในส่วนของแหลมตัวไหน
ตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งครับตู้ตัวนี้เลย
แหลมก็เป็น
เป็นแหลมเป็นแหลมห้าหนึ่งศูนย์
อืม
ตัวนี้คือสำหรับแหลมห้าหนึ่งศูนย์นะ แต่ว่าเจ็ดห้าศูนย์ยังไม่ทำครับแล้วก็แหลมตองแปดยังไม่ทำ
ก็คือ network ตัวนี้อ่า
เหมาะเหมาะสำหรับห้าหนึ่งศูนย์
ทำมาก็คือจูนมากับตู้ตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
เหมาะที่สุดเลยแต่ถ้าคนอื่นเอาไปใช้ตู้คนอื่นก็ได้ไหม
ใช่ครับ ถ้าไปใช้ตู้คนอื่นใช้ได้ครับแต่ผมแนะนำเป็นแหลมห้าหนึ่งศูนย์
อืม
อ่าเพราะว่าผมทำใช่ครับ
จะลงตัวที่สุด โอ
นี่คืออะไรมันที่ผม้สั่งมาประกอบเอง
โหนี่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะทำได้เด้อพี่น้องเนี่ย
ใช่มันวัดค่าหมดแล้วครับ
ต้องไล่ต้องวางซีแล้วก็พันแม่เหล็ก
ใช่ครับวัดค่ามาหมดแล้ว
อันนี้ ทำเองทุกอย่างเลยไหม
อันนี้ปริ้นก็ก็สั่ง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 ปริ้นมาประกอบเองทำเองหมดเลยครับ
เออเออเข้าใจแต่ตอนประกอบอ่ะ โอ้นี่ตอนเชื่อมปากกรีอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวก็จะมีพวกอะไรมา
อ๋อแต่อย่างพวกไอ้ค่าซีพวกนี้เราทำเองไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นี่
เออ
เนี่ยพิมพ์มัน
ปิ้นมัน
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือเราสั่งตัวที่ค่าเราอยากได้
สั่งมา ใช่ครับ อันนี้คือค่าค่าที่เราวัดมาหมดแล้ว มันจะมีผมจะทำไว้แผ่นใหญ่ๆเนาะ
ถูก อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไล่ค่าทีละค่า
อ่า
ให้ให้มัน match match กับตู้เราที่สุด
แต่เห็นว่าสั่งมานี่คือช่างนัดออกแบบหมดแล้วนะ ไล่ค่าแล้วก็คำนวณ
อ่าอันนี้คือคือคำนวณหมดเสร็จหมดแล้วครับ
อ่า แล้วถึงให้โรงงานเขาผลิตภัณฑ์มาให้ได้ประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาประกอบเอง
ใช่ครับ แล้วก็สั่งมาประกอบ้เองเนี่ย
โอ เอาราคาหน่อยไหม
ตัวนี้ตัวละพัน
หนึ่งพันบาท
ใช่ครับ
หนึ่งคูณหนึ่ง
ใช่ครับหนึ่งคนหนึ่งตัวละพันเลย
ถ้าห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 นึ่งศูนย์นี่แบบ กิ๊กเลย
แนะนำเลยครับ
แนะนำเลย
ใสๆเลยแหละ
โอ้ย เสียดายไม่มีโอกาสได้ฟังพี่น้อง
คือ คือทำไมคนมองว่ามันแพง คืออะไรแต่ละชิ้นนะ
อืม
เราคัดเกรดมาครับ เราคัดเกรดมาไม่พอแล้วไหนจะ
อืม หนึ่งคูณหนึ่งมันก็
ค่าที่เราทำอีกเนาะ
ถามว่าแพงไหมถูกไหม
ครับ
มันไม่เกี่ยวนะ
ครับ
บางแบรนด์ก็แพงกว่าเราก็มี
อ่า
ผมถือว่าราคานี้ก็โอเคนะ
ไหนไหนจะ เราก็คำนวณมาใช้เวลาพอสมควรอ่ะครับ
แต่อย่างหนึ่งช่างนัดนี่ไม่ได้ว่าเป็นคนที่จะทำมาแล้วขายนะ
ครับ ผมต้องใช้เองด้วย
ใช้งานเองด้วย
ใช่
เออออกเวทีด้วยนะนี่คือ
ผมต้องใช้งานเอง ใช่ครับ
งานเวทีอ่ะพี่น้อง ถ้าแบบเราทำมาไม่ดีอ่ะ sound engineer ร้องไห้เลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น sound เองด้วย
คือผม ผมผมให้มือซาวอีกทีครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลา
โอ้ ก็แปลว่าเนี่ยทำออกมาแล้วจนกล้าลงงานเวทีนี้ก็ถือว่า
ใช่ครับ
พี่น้องก็คิดเอาเองแล้วกัน ถ้าจะสนับสนุนก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ยูอะคูสติกตอนนี้มาแล้วนะ
ใช่ครับ
หนึ่งคูณหนึ่ง
ตอนนี้ยอดสั่งจองเยอะ
ตู้ลำโพง
ตอนนี้สั่งจองเยอะครับ
อืม ตู้ลำโพงก็ ตัวนี้สั่งได้เลย
สั่งได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวผลิตให้
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขึ้นงานสองสามวัน
อ่าแต่แต่เนี้ยคิว
ประมาณยี่สิบกว่าใบ
คิวไม่ต้องรอนาน
ตัวนี้คิวไม่ต้องรอนานครับ
ได้บล็อกนี้เลยเด้อพี่น้อง สามพันสาม
ใช่ครับ
โปรเจกต์อื่นมีไหม ตู้มีแค่หนึ่งคูณหนึ่งบ่เขียนแบบตัวอื่นยัง
สองคูณสองสองคูณสองกำลังเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้อยมาอีกรอบ
สองคูณสองอีก
สองคูณสองเสียงกลางสองคูณสอง
อ๋อ ส่วนยูอะคูสติกในส่วนของตู้เบสก็จะมี บี วี ยี่สิบเอ็ด
สิบแปดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดคลอดแล้ว
ยี่สิบแปดนิ้วมียี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วคลอดแล้ว แต่ว่าลูกค้าเอาไปเมื่อเช้าเลยไม่ได้เห็น
พอใจหรือยัง ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนิ้วพอใจแล้วครับ
ไม่ขยับแล้วโอ้เร็วจังโอ้ยี่สิบเอ็ด
ไม่ขยับแล้ว บล็อกได้แล้ว
ยี่สิบเอ็ด นี่ได้ต้นแบบจากสิบแปดนี้จับทางได้ถูกเลย
ใช่ แต่ยี่สิบเอ็ดนิ้วผมก็อยู่กับมันมาหลายเดือนนะ
อ๋อ
ผมก็ตีตู้เนี่ยตู้ต้นแบบผมเผาทิ้งเยอะนะข้างบ้าน
<laughs> หมดเยอะไหม เมียรู้ไหมเนี่ย ยี่สิบเอ็ด
แต่ยี่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว เอ่อสิบแปดนิ้วหมดสิบแผ่นยี่สิบเอ็ดนิ้วหมดสิบสองแผ่น
โอ้ย จะไปพูด เดี๋ยวตัดออกให้ตรงนี้ เดี๋ยวตัดออกให้ เดี๋ยวเมียรู้อีก
ครับ
<laughs> โอ้โห แต่ละสูตรเนี่ย บอกได้เลยว่า
ผมผมผมหมดเยอะพี่กว่าจะได้เสียงที่มันที่ที่เราต้องการเอาง่าย
เออ อืม เออ เอา ว่ากันไปเด้อพี่น้อง ส่วนเรื่องผลงาน การตัดสินใจพี่น้องก็ คิดกันเอาเองนะครับผมไม่สามารถที่จะให้พี่น้อง มาการันตีแล้วก็ซื้อกันได้เอาเป็นว่าผลงานนะครับที่ออกออกไปตอนนี้ก็ ถือว่า work นะ ร้านไหนที่อยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายมีไหมหรือว่า
ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ก็ร้านตัวแทนจำหน่ายผมมี อันต้นๆเลยก็มีร้านกิติ
อืม
ร้านที่สองก็เป็น ร้านพี่โสภาอยู่ประเทศลาว
อ๋อ
ครับส่งออกประเทศลาวแล้วครับ ถ้าถ้าถ้าใครประเทศลาวอ่ะลูกค้าประเทศลาวอยากได้ก็พี่ร้านโสภานะครับร้านศรีสุดา
เออ ไปเอากับพี่พี่โสภาได้เลยเออ
ครับร้านศรีสุดา
นะครับผมอ่ะก็ ปีนี้ก็ที่มาถ่ายก็วันที่ยี่สิบสองนะครับมีนาปีหกแปดนะครับก็ มาชมในวันนี้ก็นี่แหละครับตามที่พี่น้องเห็นเปลี่ยนจากโรงงานกองฟางก็เป็นอย่างนี้แล้ว นะครับก็รอบหน้าผมว่าก็น่าจะมีอะไรได้ให้ชมให้ดูกันอีก
น่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆ
แต่ถือว่ายอดก็ โอ้ ถูกใจแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ครับตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ
ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเจ้าแล้วกันครับเห็นกันตั้งแต่แบบ ถือว่าถ้าเป็นเด็กน้อยก็เห็นตั้งแต่การหัดเดินอ่ะตอนนี้คือโอ้
เห็นตั้งแต่ตัดไม้ยังไม่เป็นเลยตอนนั้น
นะครับ สุดยอดจริงๆ เออผมว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ น้องเขายอมที่จะ ให้พี่น้องเราตำหนิได้แล้วก็เลือกที่จะมาปรับปรุงแก้ไข จนงานมาถูกใจพี่น้องเราทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคฮะ ยินดีแล้วก็ดีใจแทนด้วยแล้วกันครับผม เดี๋ยวรอดูผลงานใหม่ๆแล้วกัน
รอดูเรื่อยๆครับ
ว่าจะมีตัวไหนผลิตออกมาอีกใน ภายใต้แบรนด์ยูอะคูสติก โอ้ไปเร็วนะมี network มีนั่นแล้ว
ครับ
อย่าลืมนะพี่น้องฝากงาน organize ด้วยงานป้าย ก็เอาไปต่อยอดกันเอาเองเนาะ
ใช่ครับ
จะเอาไปติดตรงไหนหรือว่ายังไง นะครับอยากได้แบบแบบไหนก็มาราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบเป็นชุดเลย
ใช่ครับเป็นชุดเลย
สูว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดน้อยก็เดี๋ยวมาคุยราคากันหลังไมค์แล้วกัน
ใช่ครับ
คงไม่มีอะไรแล้วมั้งมีอีกไหม
ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อย
เอออ่ะโอเค
อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูครับ
รอบหน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกว่าจะมีอะไรมาให้เมียบ่นกันอีกไหม มีอะไรมาเผาทิ้งกันอีกไหม <laughs> อ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมเออโชคดีมันๆครับผม
ครับ ครับ